และต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่ผมยังไม่เคยแบ่งปันที่ไหนนะครับเป็นบอนสีลูกไม้ของสวนบอนสีสุขนะครับซึ่ง ก็ตั้งใจนะครับว่าถ้าได้รับความนิยมนะครับ ก็จะนำไปจดชื่อนะครับแต่ถ้าไม่ได้รับความนิยมก็จะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ดูเล่นนะแต่จริงๆแล้วผมก็ชอบมากนะครับบอนสีต้นนี้นะครับ ก็นำมาแบ่งปันเป็นครั้งแรกนะครับยังไม่เคยแบ่งปันออกจากสวนเลยนะครับมีแต่ที่สวนบอนสีสุขเท่านั้นเองนะครับนี่เป็น original เลยนะครับบอนสีต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนะครับภาพต้นแม่ให้ชมนะครับว่าบอนสีต้นนี้สวยงามขนาดไหนถ้ายิ่งเลี้ยงนะครับคือใบเขาจะเป็นทรงใบหอกนะแต่ว่าใหญ่มากแล้วก็ยาวด้วยนะ ต้องขอบอกเลยว่าคุ้มนะครับถ้าได้ต้นนี้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้เปิดตัวนะครับในกระถางห้านิ้วครึ่งเนี่ยด้วยราคาเพียงต้นละ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะครับนี่ครับเขาเริ่มกัดสีแล้วนะครับต้นที่หนึ่งครับ นี่ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับเปิดตัวครั้งแรกเลยครับสองร้อยบาทนะครับลูกไม้นะครับ อันนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะครับอันนี้ต้นที่สองครับนี่ครับก็เริ่มกัดสีแล้วนะนะครับตอนแรกเขาก็จะเริ่มเป็นเขียวอ่อนๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีขาวมาแล้วก็สุดท้ายก็จะมี กัดสีแดงนะครับเข้า นะครับแดงชมพูนะครับเข้าแล้วก็มีเส้นกระดูกสีขาวนะอย่างภาพต้นแม่เขาเลยครับอันนี้ต้นที่สามครับ นี่ครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับไม่เคย ไม่เคยแบ่งปันออกจากสวนเลยนะเพราะว่าผมก็เอ่อลอง อ่าในการทำทำจำนวนเพื่อที่จะ ดูว่าเขานิ่งหรือไม่นิ่งนะครับและตอนนี้เขานิ่งแล้วครับผ่ามาเมื่อไหร่ก็เป็นเหมือนเดิมแล้วครับนะครับก็มีนิดหน่อยครับมีไม่เยอะนะครับแบ่งปันที่ราคาต้นละสองร้อยบาทครับในกระถาง กระถางห้านิ้วครึ่งนะครับใบดกๆฟอร์มสวยๆเลยครับสองร้อยบาทนะครับต้นที่สี่ครับและนี่ครับต้นที่ห้าครับโอ้ต้นนี้ก็กัดสีแล้วนะครับแต่เขารุ่นเดียวกันครับไม่นานก็จะมีการกัดสีเหมือนกันอย่างนี้นะครับสวยงามจริงๆนะครับบอนสีต้นนี้แนะนำเลยครับถ้าท่านใดที่อยากจะเก็บไว้นะครับเพราะมีจำนวนไม่เยอะครับแล้วก็มีเป็นการเปิดตัว ครั้งแรกนะครับเป็นการปล่อยออกจากสวนครั้งแรกเลยนะครับห้าต้นแรกครับนี่ครับต้นละสองร้อยบาทเท่านั้นครับ อ่ะแล้วก็ต่อไปครับเป็นบอนสีนะครับบอนสีรัตนรุ่งโรจน์ครับโอ้โหแบบต้นนี้นะครับสวยงามมากครับนี่ครับรัตนรุ่งโรจน์ หนึ่งต้น ด่างสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้ครับแล้วก็แถมด้วยหนึ่งหน่อด่างๆสวยๆเลยครับหน่อก็ด่างสวยนะนี่ครับนี่ครับมีหัวแล้วนะครับมีหน่อด้วยก็แบ่งปันที่ราคาต้นละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทไปเลยอ่ะนะครับหนึ่งร้อยบาทไปเลยนะครับแบ่งปันกันครับในคลิปนี้ครับนี่ครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับมาต้นนี้ครับ นี่ก็สวยงามมากนะผมคัดหน้าแบบหน้าเทพมาให้เลยนะนี่ครับศิลาหุ้มทองหน้าเทพเลยครับนะครับแบ่งปันที่ราคานะครับ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันอ่ะนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ ถูกหวยรวยทรัพย์มาในงวดนี้นะก็แนะนำเลยครับสวยงามจริงๆครับบอนสีศิลาหุ้มทองแผงแผงไหมฮะแผงแล้วครับเนาะ <laughs> ก็เป็นหน้าหน้าเทพแล้วกันศิลาหุ้มทองหน้าเทพนะครับแบ่งปันที่ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับยังไม่พอครับผมยังมีอีกหน้าหนึ่งนะครับนี่ครับนี่ก็เทพไม่แพ้กันเลยครับเอาไปครับศิลาหุ้มทองหน้าเทพครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่ะนะครับแบ่งปันให้อีกหนึ่งกระถางครับนะครับ อ่าแล้วก็มาต้นนี้ครับ โหนี่ก็สวยงามครับ อ่ามณีจันทร์ครับมณีจันทร์นะครับมณีจันทร์ต้นนี้ก็แบ่งปันที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับหน้าด่างๆเทพๆไปเลยครับอ่านะครับสวยงามมากครับมณีจันทร์ครับห้าสิบบาทครับเอ้ยขอโทษครับหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทโอ้โหเดี๋ยวจะราคาถูกไปกันใหญ่นะครับก็ ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับมาต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับโอ้โหแบบต้นนี้ก็เป็นบอนสีน่าจะเป็นลูกไม้ครับต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับที่เริ่มทำจำนวนไว้บ้างแล้วนะครับก็เอาไปครับ ในคลิปนี้ครับลูกไม้ครับเปิดตัวครับอีกต้นหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับต้นนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับมีหญ้าแถมให้ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวถอนทิ้งนะครับอ่า ใบล่าสุดนี่ก็ด่างนะครับนี่ครับด่างนะยังกลางไม่สุดเฉยๆครับนี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับลูกไม้ครับสวยๆเลยครับเดี๋ยวใบเขาจะใหญ่มากนะครับใบไทยแล้วก็ใหญ่มากคอยดูตอนที่เขาเต็มที่นะยิ่งสวยไปกว่านี้อีกนะครับอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ